ชนิดของเศษส่วนนะครับก็คือ type of fraction fraction ก็ภาษาอังกฤษก็แปลว่าเศษส่วน type ก็แปลว่าชนิด ซึ่งเศษส่วนเนี่ยก็อย่างเช่นเราเขียน a ส่วน b อย่างเงี้ยก็คือเศษส่วน ซึ่งอัน a เนี่ยเป็นตัวเศษก็คือเป็น part เป็นแค่อันหนึ่งเป็นแค่ส่วนย่อยๆ ส่วน b เนี่ยเป็น whole ก็คือเป็นทั้งหมด ซึ่ง a เนี่ยเราเรียกว่า numerator ก็คือตัวเศษ ส่วนตัว b เนี่ยก็คือทั้งหมดเนี่ยเราเรียกว่า denominator ก็คือตัวส่วน ซึ่งถ้าเรามีพิซซ่าเนี่ยสมมติว่าโดนขโมยไปชิ้นหนึ่งนั้นจริงๆแล้วมีพิซซ่า3ชิ้น เอ้ยมีพิซซ่า4ชิ้น แต่ตอนนี้มีพิซซ่าแค่3ชิ้น ฉะนั้นถ้าเราเขียนเศษส่วนของพิซซ่าที่เหลืออยู่ก็คือ3ส่วน4เพราะว่าเมื่อก่อนมันมี4ชิ้นเศษส่วนเนี่ยเราสามารถแบ่งเป็นชนิดได้คร่าวๆเป็น3แบบก็คือเศษส่วนแท้ ก็คือ proper fraction ซึ่งจะเห็นว่า numerator เนี่ยมันน้อยกว่า denominator ก็คือตัวเศษมันจะน้อยกว่าตัวส่วน อันนี้คือเศษส่วนแท้ อย่างเช่น2ส่วน3 3ส่วน4 89ส่วน101อะไรประมาณนี้ หรือจะเขียนเป็นจำนวนลบก็ได้ เช่นลบ2ส่วน3นี้ก็ถือว่าเป็นเศษส่วนแท้เหมือนกัน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ improper fraction ซึ่งอันเนี้ยจะเห็นว่าตัวเศษเนี่ยมันมากกว่าตัวส่วนก็คือตัวส่วนเนี้ยมันน้อยกว่าหรือเท่ากับตัวเศษ ซึ่งอย่างเช่นกรณีที่น้อยกว่าก็อย่างเช่น ไม่ใช่ bigger smaller or equal เพราะอันนี้เราพูดถึงตัวส่วนมันต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับตัวเศษ ซึ่งกรณีที่ตัวส่วนน้อยกว่าตัวเศษก็อย่างเช่น8ส่วน3เห็นว่าตัวส่วนมันมีแค่3แต่ตัวเศษมันมีถึง8หรือกรณีที่เท่ากันก็อย่างเช่น2ส่วน2หรือ7ส่วน7ก็จัดเป็น improper fraction ก็คือเศษส่วนเกินโอเคต่อไปกรณีสุดท้ายก็คือ mixed number คือจำนวนคละก็คือว่ามันมีทั้ง Whole number and a fraction ก็คือมีทั้งจำนวนเต็มแล้วก็มีทั้งเศษส่วนก็อย่างเช่น 4 ส่วน 2 ส่วน 3 หรือ 9 ส่วนเศษ 5 ส่วน 8 นี้ก็เป็นจำนวนคละคือ mixed number โอเค ก็ประมาณนี้ครับ